สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเข้ามาผ่อนคลายความเครียดกับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอาพระหลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดเนื้อว่านคลุกลักของวัดห้วยมงคล นำมาให้ท่านได้ดูได้ชมนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นความคมชัดมิติความหนาของพิมพ์พระนะครับ ความสว่างที่เกิดขึ้นเวลาที่แสงกระทบกับองค์พระก็จะมองเห็นรายละเอียดมิติความลึกความหนาของพิมพ์พระนะครับ ลักษณะรายละเอียดมิติความหนาของพิมพ์พระก็จะมองเสียงขององค์พระมีลักษณะ หมุนกลมหน้าผากโหนกนูนตาทั้งสองข้างเป็นหลุมเป็นร่องลึกนะครับจมูกสูงหนาโหนกแก้มสูงก็จะมองเห็นมิติความหนาของริมฝีปากบนแล้วก็ริมฝีปากล่างลักษณะมิติความหนาของปลายคางนะครับ ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างซ้ายขององค์พระ ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างขวาขององค์พระ ที่บริเวณไหล่ทั้งสองข้างก็จะมองเห็นลักษณะของหัวไหล่ขวาหนานูนนะครับมิติความหนานูนความชัดของต้นแขนขวาข้อศอกขวา ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังกติพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึงบริเวณท้องหน้าฝ่ามือก็จะมองเห็นมิติความหนานูนของสังกติชัดเจนนะครับ ลักษณะของริ้วจีวรที่บริเวณไหล่ซ้ายแขนซ้ายข้อศอกซ้ายมองจากด้านบนเฉียงลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็นมิติความคมชัดของท่อนแขนขวาแล้วก็ท่อนแขนซ้ายนะครับฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้ายก็จะมองเห็นความคมชัดของร่องฝ่ามือนะครับลักษณะของฝ่าเท้าซ้ายเป็นสันหนานูนลักษณะของเข่าขวาโค้งมนนูนลักษณะของฝ่าเท้าขวาเป็นสันหนานูนแล้วก็ลักษณะของเข่าซ้ายโค้งมนนูนครับที่ฐานขององค์พระฐานบัวความบัวหงายก็จะมองเห็นมิติความนูนของกลีบบัวแต่ละกลีบนะครับ ความคมชัดลักษณะเรศของพิมพ์พระนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ละก็จะมองเห็นรายละเอียดความคมชัดของพิมพ์พระได้ชัดเจนแตกต่างกันไปนะครับ ก็เป็นการนำเอาพระที่ ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดนะครับความคมชัดของ พิมพ์พระได้ชัดเจนแตกต่างกันไป แต่ละคนนั้นก็มี จุดสังเกตนะครับมีจุดที่ให้ความสนใจแตกต่างกันไปนะครับ ดูไปก็ เพลินไปกับรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะนะครับรายละเอียดที่ ด้านหน้าของ พิมพ์พระนะครับ มองจากด้านข้างก็จะมองเห็นลักษณะมิติความหนาแล้วก็ลักษณะรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ ก็จะพยายามนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาดูมาชม รายละเอียดของ พิมพ์พระได้มากที่สุดนะครับ ก็เป็น พระหลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดอีกพิมพ์หนึ่งที่มีความสวยงามนะครับ ที่ใต้ฐานขององค์พระนะครับ ก็จะมองเห็นลักษณะรายละเอียดของพิมพ์นะฮะสังเกตที่บริเวณทางด้านซ้ายของท่านผู้ชมก็จะเป็นโค้ดยันตัวนะนะครับ ทางด้านข้างขวาของท่านผู้ชมก็จะเป็นโค้ดตัวย่อหมคนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนะครับรายละเอียดที่ ใต้ฐานขององค์พระนะครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็ สบายใจนะครับ ที่ด้านหลังของ องค์พระนะครับ ก็จะฝังด้วยแร่มหามงคลนะครับ ที่ด้านหลังก็จะมีข้อความตรงสีระบุนะครับ กรรมการนะฮะ ขยายภาพขึ้นมาถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมา สั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ก็จะเป็น ลักษณะนะครับรายละเอียดที่ ด้านหลังขององค์พระนะครับ ลักษณะของ แร่นะครับ ขนาดของแร่ที่ฝังไว้ที่ด้านหลังของพระแต่ละองค์ก็อาจจะมีขนาดที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนะครับที่ ด้านหลังขององค์พระนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็น รายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ ก็เป็นการใช้เวลาเล็กน้อยครับนำเอาพระที่ ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ แต่ละคนนั้นก็มีวิธีในการผ่อนคลายความเครียดแตกต่างกันไป เดี๋ยววันนี้ก็ได้มีโอกาสครับนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาดูมาชม พระหลวงพ่อทวด พิมพ์เตารีดเนื้อว่านคลุกรักฝังแร่ของวัดห้วยมงคลนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมเราชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกด แชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมมาติดตามมาผ่อนคลายความเครียดด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปแล้วครับผมครับสวัสดีครับ